ครับ อ่ะสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลข้อมูลนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ขอบคุณสื่อการสอนนะครับ ขอบคุณสื่อการสอนจากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าครับ การรวบรวมและประมวลผลข้อมูลนะครับครั้งที่สองนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะครับการรวบรวมข้อมูลและการประมวลผลข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลคืออะไรครับ ใครรู้บ้าง ใครรู้ตอบครูทีบวกคะแนนให้หนึ่งคะแนนตอนนี้ครับ แจ้งชื่อและตอบเลยครับครูทีบวก
ครับ
วุฒิพัฒน์เนาะ
ครับ
อ่าครับว่าใดพ่อง
เอาข้อมูลมารวมกันครับ
อ๋อเอาข้อมูลมารวมกันอ่าบวกหนึ่งให้วุฒิพัฒน์เรียบร้อยนะครับอ่าต่อไปใครคนอื่นว่าไงบ้างครับ รู้ไหมว่าการรวบรวมข้อมูลคืออะไรอ่ะครูทีได้คะแนนไปละหนึ่งคน วุฒิพัฒน์
นำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน
นำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน ไผ่ก็ยาสุโขกะ
ค่ะ
อ่าโอเคบวกหนึ่งให้ยาสุโขอ่า อ่าคนอื่นว่าไงอีกครับ ห้องมีก้าห้องหนึ่งกะตอบนี่ห้องสองผมมีกะ ห้องสองว่าไงห้องสองสู้เขาไหม
ครับ
ครับ
คือการพิจารณาการรวบรวมข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆที่เราศึกษาได้มารวบรวบรวมกัน
อ๋อโอเคใครใครนะ ตองติ๊บ
ชิษณุพงษ์ ทองเต้ ป ห้าทับหนึ่งครับ
อ๋อเออมีก้าห้องหนึ่งเนี่ยตอบเนี่ยประเด็นเนี่ย <laughs> เออเอาบวกหนึ่งให้ชิสนุพงษ์อ่ะ ห้องสองว่าไงสู้เขาไหมเนี่ยห้องหนึ่งเขาตอบมาสามคนแล้วเนี่ย ห้องสองว่าไงห้องสอง โอ้ห้องสองมีใครตอบเลยก่อย
ครับ
ครับ
เช่น เช่นการรวมการสรุปผลอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ เช่น
ชิน
รายรับรายจ่าย เช่น สรุปสรุปว่าไม่ใช่รวมพื้นที่ของประเทศไทยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อื มอ่ะใครตอบ
จิรายุวงแดงครับ ห้าทับหนึ่งเลขที่สาม
เออมีก้าห้องหนึ่งฮะ <laughs> เออโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันนะเดี๋ยวก่อนไปรู้ความหมายของการรวบรวมข้อมูลเรามาทบทวนในบทเรียนที่สัปดาห์ก่อนก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ สัปดาห์ก่อนเราเรียนไปแล้วเนาะเรารู้จักแล้วนะครับโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ สัญลักษณ์ของ Excel ก็คือตัว X สีเขียวๆเนาะ เนี่ยตัวนี้นะครับที่หน้าจอนะครับเราก็สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ มีอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ในมือถือได้นะครับแล้วก็มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ Excel นะครับก็คือ Google Sheet นะครับโปรแกรม Google App Google Sheet เนี่ยจะมีลักษณะการทำงานคล้ายๆ Excel เลยนะครับสามารถใส่ทรงใส่สูตรอะไรได้เหมือนเหมือน Excel นะครับเดี๋ยว ครูทีจะสาธิตให้ดูในช่วงท้ายคาบนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมานะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับโปรแกรม Microsoft Excel เนาะ ในการใส่สูตรนะครับคำนวณนะในการใส่สูตรของการคำนวณของโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ย เวลาเราจะใส่สูตรนะครับเราต้องใช้เครื่องหมายเท่ากับก่อนเสมอนะครับ ถึงจะเริ่มใส่สูตรได้นะครับถ้าเราไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับมันก็จะเป็นแค่เราพิมพ์ข้อความไปเฉยๆนะครับ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับในโปรแกรม Microsoft Excel เนี่ยเครื่องหมาย นะครับบวกก็คือบวกธรรมดานะครับเนาะ เครื่องหมายลบก็คือลบนะครับแต่ว่าเครื่องหมายดอกจันเนี่ยหมายถึงการคูณนะครับในโปรแกรม Microsoft Excel นะ ดอกจันหมายถึงการคูณแล้วก็ slash หรือว่าทับเนี่ยหมายถึงการหารนะครับ สูตรพื้นฐานนะครับสูตรพื้นฐานฟังก์ชันพื้นฐานของโปรแกรม Microsoft Excel นะครับอันนี้จดได้ก็จดนะครับแคปได้ก็แคปนะครับถ่ายรูปได้ก็ถ่ายนะครับอันนี้สำคัญนะครับพวกเราจะต้องรู้นะครับ sum นะครับ sum นะครับหมายถึงการบวกนะครับหรือว่าการหาผลรวมอัตโนมัตินะครับการ sum เนี่ยคือการบวกการรวมเนาะ ต่อไป average ครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับอ่านว่า average นะครับคือการหาค่าเฉลี่ยนะครับหาค่าเฉลี่ยนะ C O U N T นะครับ count นะครับ count หมายถึงการนับครับการนับจำนวนนี่เองนะครับ การนับจำนวนนะครับ M A X นะครับ max นะครับ max หมายถึงค่ามากนะครับค่าที่ มากที่สุดนะครับนี่คือค่า max นะครับ ต่อไป M I N นะครับ min นะครับ min หมายถึงค่าน้อยที่สุดนะครับค่าน้อยนะครับ ต่อไปนะครับฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับที่ เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือ count A นะครับ count A นะครับ count A หมายถึงการ นับจำนวนข้อมูลใน ช่องไม่ว่างนะครับในช่องไม่ว่าง หมายถึงว่านับทั้งหมดเลยนะครับ ช่องไม่ว่างนะครับต่อไปก็เป็น count if นะครับ count if นะครับ count แล้วก็ if นะครับเป็นการนับจำนวนแบบมีเงื่อนไขนะครับ วันนี้มี หนึ่งใบงานนะครับใบงานศูนย์สองนะครับเรื่อง สูตรคำนวณนะครับ คือจะให้พวกเรานะครับใส่สูตรการนับจำนวนไปนะครับ เดี๋ยวครูทีจะสาธิตให้ดูนะครับ ในคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับพิมพ์ข้อมูล จากตารางข้างล่างนี้นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel และก็ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวครูทีจะสาธิตให้ดูแล้วก็นักเรียนก็จดคำตอบลงไปนะครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็ต้อง อนับ จำนวนนะครับ เติมคำตอบลงในช่องว่าง อี สอง อี สาม และ อี สี่ โดยการนับจำนวนด้วยมือนะครับนักเรียนดูนะ ตรงช่องนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ ตรงช่อง ตรงช่องมีจำนวนคนทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่องสีเหลืองตรงนี้แล้วก็เว้นว่างคนตรงนี้คือ อี สอง นะครับ นะนักเรียนดูนะ คอลัมน์ E นะครับแถวที่สองนะครับ นักเรียนก็นับดูว่ามีกี่คน นับมือแล้วก็ใส่จำนวนลงไปนะครับ ว่ามีกี่คนเนาะ ต่อไป จำนวนคนที่เลือกตุ๊กตานะครับนักเรียนก็ ดูเฉพาะคนที่เลือกตุ๊กตาเนาะว่ามันกี่คนเนาะ นับ นับไปนับด้วยมือนะครับตุ๊กตาที่มันเป็นตุ๊กตาน่ะมีกี่คนนะครับ ต่อไปคนที่เลือก ลูกบอลนะครับมีกี่คนนักเรียนก็นับด้วยมือไปนะครับว่า มีกี่คน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่สูตรกันนะครับ นับด้วยมือไปก่อนเนาะ อันนี้แคปไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ ตัวหน้านี้นะ ถ้าใครมีใบงานแล้วก็นับใบงานนะครับ อืม เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะครับเขาบอกว่าข้อที่สองนะครับหาคำตอบลงในช่อง อี สอง อี สาม และ อี สี่ นะครับโดยใช้สูตรนับดังนี้นะครับ อ่ะ อันที่หนึ่งนะครับนับจำนวนคนที่โหวตนะครับโดยใช้สูตรเท่ากับ count A นะครับแล้วก็ช่วงของเซลล์ที่ต้องการนับนะครับเดี๋ยวครูทีจะสาธิตให้ดูเนาะทีละข้อนะครับทีละอันนะฮะ แล้วก็ นับจำนวนคนที่โหวตตุ๊กตานะครับโดยใช้ สูตร count if อ่าแล้วก็ช่วงเซลล์ที่ต้องการนับอ่าแล้วก็วงเล็บเปิดคำว่าตุ๊กตานะครับ อ่านับจำนวนคนที่โหวตลูกบอลโดยใช้สูตร count if อ่าช่วงที่ต้องการนับอ่าเครื่องหมายคอมมาวงเล็บเปิดลูกบอลนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช่น count if อ่า count A นะครับ count A เนาะขอโทษด้วย count A นะครับวงเล็บเปิด เอ สอง ถึง เอ สิบ นะครับ ใช้สูตรนับจำนวนตั้งแต่เซลล์ที่ เอ สอง ถึง เอ สิบ นะครับว่ามีจำนวนกี่เซลล์นะครับ สูตร ที่นับตุ๊กตาก็คือ count if นะครับ บี สอง ถึง บี สิบ นะครับเครื่องหมายคอมมาแล้วก็เครื่องหมายคำพูดตุ๊กตานะครับ ใช้สำหรับนับจำนวนตั้งแต่เซลล์ บี สอง ถึง บี สิบ นะครับที่มีคำว่าตุ๊กตาอยู่เท่านั้นนะครับ ไป เดี๋ยวครูทีจะสาธิตให้ดูเลยนะครับอ่านี่ อ่าโอเคครับครูทีได้เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคนเห็นโปรแกรม Excel ไหมครับ
เห็นครับ
อ่าเห็นโปรแกรม Excel อยู่เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวครูทีจะ สาธิตให้ดูนะครับ อ่า ใน ช่องนะครับนี่นะครับช่อง A อี สอง นะครับ อี สอง เนี่ยเขาบอกว่า นับจำนวนคนนับด้วยมือแล้วมีกี่คนครับ นับด้วยมือแล้วมีกี่คน
สิบเจ็ดคนครับ
สิบ สิบ
สิบหกคนครับ
สิบเจ็ดเหรอ มีสิบ
สิบหกครับครู
อ่า ใช่ สิบหก นะครับ อ่า มี สิบหก คนครับ นี่ ถ้าเราใช้สูตรนะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเนาะ อ่า ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็พิมพ์ตามสูตรลงไปก็คือเขานะครับ C O U อ่า เขา A นะครับ อ่า C O U ถ้าเราพิมพ์ C O U ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่าเขาแล้วก็มีตรงนี้ให้นะครับ อ่า แล้วก็เราก็เลือกที่เขา A เนาะ อ่า ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นมันจะมีวงเล็บเปิดให้เรานะครับ เราก็คลุมเลือกนะครับ นี่ คลิกเมาส์ซ้ายค้างนะครับ แล้วก็คลุมเลือกเซลล์ที่เราต้องการก็คือ หนึ่งถึงสิบ อ่า หนึ่งถึง เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบเจ็ด นะครับ อ่า นี่เห็นไหม เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบเจ็ด นะครับ จากนั้นก็กด enter หนึ่งครั้งครับ เขาจะนับจำนวนให้เรานะครับ เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ สิบหก นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ เขา A นะครับ คือนับจำนวนคนทั้งหมดนะครับ ต่อไป นับจำนวนคนที่เลือกตุ๊กตานะครับ พอดีก็จะใส่ตามสูตรเลยครับ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เสร็จแล้วก็เขา if นะครับ C O U N นี่ มันจะมีนี่ให้เราเลือกเลยนะครับ นักเรียนก็เลื่อนลงมาเลือกที่คำว่าเขา if ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเนาะ เขาก็จะมีวงเล็บเปิดให้เรานะครับ วงเล็บเปิดให้เราให้เราเลือก ตรงช่องนี้นะครับ วี สอง นะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างลากลงมานะครับ จนถึง วี สิบเจ็ด นะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นใช้เครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับ วงเล็บปิด อ่ะขอโทษด้วยนะครับ ต้องเครื่องหมายคำพูดก่อนนะครับ เครื่องหมายคอมมาก่อนนะคอมมาเสร็จแล้วใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับนะเครื่องหมายคำพูดนะขีดสองขีดนะครับ เขาเรียกว่า double quote นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำว่าตุ๊กตาไปเนาะเขาจะเลือกเอาเฉพาะที่มีคำว่าตุ๊กตาอยู่เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูดครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดครับ จากนั้น enter หนึ่งครั้งครับ อ่า ก็จะได้จำนวนที่เราต้องการก็คือ แปด คนครับ ใช่ไหม เมื่อกี้เรานับด้วยมือได้ แปด คนหรือเปล่า
ได้แปดครับครู
อ่าใช่นะครับเนาะได้แปดเนาะ อ่าใช้สูตรก็ได้แปดเหมือนกันนะครับนี่ สูตรจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เขา if นะครับ บี สอง นะ บี สอง ก็คือตรงนี้นะครับคอลัมน์ B นะอันนี้คอลัมน์ B อ่าคอลัมน์ B แถวที่สองเนาะถึง บี สิบเจ็ด ก็คือตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะ ข้างล่างนี้ก็คือ แถวที่ คอลัมน์ B แถวที่สิบเจ็ดนะครับนะ ก็จะได้ แปดคนนะครับนี่ก็จะได้แปดคน เมื่อกี้ ตรงนี้นะครับตัวนี้ต่อไปนะครับเราจะ ค้นหา นะครับ เราจะเอา ที่เขาเลือกฟุตบอลนะครับที่เขาเลือกฟุตบอลเนาะ ครูทีจะทำการคัดลอกสูตรนะครับโดยเอาเมาส์มาวางที่ ตรงมุมด้านขวาล่างตรงนี้นะครับให้เมาส์เป็นรูปบวกนะครับจากนั้นครูทีก็จะคลิกเมาส์ซ้ายค้างลากลงมาหนึ่งครั้งครับ คนที่เลือกฟุตบอลกี่คนครับ เมื่อกี้เรานับมือได้กี่คน เมื่อกี้เรานับมือได้กี่คนครับ ได้เจ็ด
เมื่อกี้เหมือนจะนับได้แปดครับครู
เมื่อกี้ถ้าเรานับมือได้แปดถูกไหม อ่าเดี๋ยวครูทีลองอ่าเดี๋ยวครูทีลองใส่สูตรดูนะครับ
ครับ
อ่าเปลี่ยนจากตุ๊กตาเป็นลูกบอลนะครับดูว่าจะได้เท่าเราหรือเปล่า อ่าได้แปดคนเหมือนกันนะครับถูกต้องนะครับ อ่าสูตรก็ตามนี้เลยนะครับ เท่ากับ อ่า count if นะครับ บี สาม บี สาม เหรอ บี สอง หรือเปล่า ต้อง บี สอง สิ <laughs> เออต้อง บี สอง เนาะเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไป บี สอง ถ้าเลื่อนขึ้นไป บี สอง แปดคนเท่าเดิมไหม คิดว่าแปดคนเท่าเดิมไหม
เท่าเดิมครับ
เออแปดคนเท่าเดิมนะครับว่าเราเลือกตั้งแต่ บี สอง เนาะ คอลัมน์ B แถวที่สองนะครับ ก็ลงมาถึง สิบเจ็ดนะครับคอลัมน์ บี สิบเจ็ด นะครับก็จะได้ แปดคนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อ่าต่อไปเราจะกลับไปที่สไลด์ของเรานะครับ เพื่อที่จะกลับไปที่สไลด์ของเรานะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปก็คือ มีจำนวนคนทั้งหมดอยู่ สิบหก คนนะครับ แล้วก็มีคนที่เลือกตุ๊กตาอยู่ แปด คนนะครับ คนที่เลือกฟุตบอลลูกบอลก็มี แปด คนเหมือนกันนะครับ สูตร นะครับ สูตรที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ เขา A ก็คือนับจำนวนคนทั้งหมดเนาะ คนทั้งหมดได้ สิบหก คนนะครับ เขา if เมื่อกี้ก็คือ การเลือกนับ คนที่เลือก ตุ๊กตานะครับ แล้วก็ ใช้ สูตรเมื่อกี้นะครับเขา if แล้วก็ช่วง บี สอง ถึง บี สิบเจ็ด นะครับ เป็นการนับคนที่เลือกลูกบอลนะครับ ข้อหนึ่งกับข้อสองนะครับ คือตรงกันเนาะเรานับมือกับนับ ที่โดยใช้สูตรนะครับ มันจะตรงกันนะครับ คำตอบก็ อันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน ระหว่างนับมือกับใช้สูตรครับ ใช้สูตรใน Excel
ใช้สูตรครับ
อืมนักเรียนก็เขียนไปเลยเด้อ ใช้สูตรนะครับ เพราะอะไรนะครับ ก็เขียนเขียนบอกไปด้วยว่าเพราะอะไรนะครับ ถึงน่าเชื่อถือกว่าเนาะ เขียนไปเลยนะครับ ในข้อที่สามนะครับ ในข้อที่สี่เขาเขาบอกว่า ให้คัดลอกสูตรในช่อง อี สาม นะครับ ช่อง อี สาม ก็คือช่องที่เป็นตุ๊กตาเมื่อกี้เนาะ นำมาวางในช่อง อี สี่ นะครับ สูตรที่ได้ก็คือ เนี่ยเขา if บี สาม ไงไหมครับ เมื่อกี้ที่ครู ครูทีลากก๊อปคัดลอกลงมานะครับ มันจะเลือกตั้งแต่ บี สาม ถึง บี สิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นคำว่าตุ๊กตานะครับ คำตอบที่ได้ออกมากี่คนครับเมื่อกี้
ครูครับ บีสองหรือเปล่าครับ
เออใช่ เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราคัดลอกมา มันจะเป็น คัดลอกจาก อี สาม อ่ะ มันจะเป็น บี สาม ถูกไหม เมื่อกี้ ตอนแรกๆอ่ะ ตอนแรกๆที่ครูทีก๊อปมา มันจะเป็น บี สาม อ่ะ แล้วครูทีเปลี่ยนเป็น บี สอง ทีหลังอ่ะ ถูกไหม เออ นะครับ มันจะได้เจ็ดคนนะครับ มันจะไม่ถูกเนาะ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น อะไร เป็น บี สอง ใช่ไหมอ่า เป็น บี สอง ถึง บี สิบเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนจากคำว่าตุ๊กตาเนี่ยเป็นลูกบอลนะครับ ถึงจะได้แปดคน นะ เนี่ยเขาบอกว่าในข้อห้าเขาบอกว่าสูตรที่คัดลอกมาถูกต้องหรือไม่ ไม่ถูก ถูกไหมครับ อ่า ไม่ถูกนะ ทางที่ถูกเราก็ต้องแก้จาก สูตรนะครับ เป็นเขา if บี สอง ถึง บี สิบเจ็ด นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า อืม ตุ๊กตาเหรอ เปลี่ยนเป็นฟุตบอลไม่ใช่เหรอ อืม โอเค สรุปบทเรียนในวันนี้นะครับ จากกิจกรรมที่เราทำไปนะครับ สูตรเขา A นะครับ คือช่วงนับช่วงเซลล์ที่ต้องการนะครับ ในโปรแกรม Excel นะใช้นับสำหรับจำนวนเซลล์ที่เรากำหนดนะครับ ส่วนสูตร count if เนี่ยจะเป็นนับช่วงของเซลล์ที่ต้องการนับนะครับ ค่าที่ต้องการค้นหานะครับ ในโปรแกรม Excel นะครับ ใช้สำหรับนับจำนวนเซลล์นะครับ ตามเงื่อนไขที่เราตั้งค่าที่ต้องการค้นหาไว้นะครับ บทเรียนครั้งต่อไปเป็นเรื่องการรวบรวมแล้วก็ประมวลผลข้อมูลครั้งที่สามนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีสองใบงานนะครับ ใบงาน ศูนย์สาม กับใบงาน ศูนย์สี่ นะครับครูทีจะส่งให้ก่อนวันเรียน หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ส่งในชั่วโมงอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวครูทีจบแล้วนะครับ เดี๋ยวครูทีจะสาธิตการเข้าใช้โปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันที่มีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับ Excel นะครับจะจำลองมือถือเดี๋ยวครูทีจะอันนี้ไปก่อนย้อนกลับย้อนกลับเข้าไปตรง App Store นี่เลยเนาะ
BlueStacks ครับ
เข้าไปตรง App Store นะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ค้นหาเลยนะครับ นี่พิมพ์ค้นหา Google อ่า Google Sheet นะ อันนี้นะ อันแรกนี่เลยนะครับ Google Sheet นะครับ เมื่อเราค้นหาเจอแล้วนะครับ เราก็คลิกที่คำว่า Google Sheet ไปนะครับจากนั้นก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับกดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับ เดี๋ยวครูทีจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้รอครูทีจะสาธิตการใช้ Google Sheet นะครับ ที่มันมีลักษณะการทำงานคล้ายๆ Excel นะครับ เราสามารถใช้มือถือเราเนี่ยเข้าไปทำเหมือนกับ Excel ได้เลยนะครับอพอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลยครับ นี่ แต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเข้าเข้า Gmail ของเราไว้ก่อนเด้อนะครับ ถ้าเราเข้า Gmail ของเราแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถูกไหมครับ มันก็จะมีรูปเราแบบนี้นะ ก็จัดการเข้าระบบสู่ระบบของ Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีให้เราเลือกเนาะ อันนี้นี่เลยนะครับ เราก็สามารถบวกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวก เราจะเลือก Spreadsheet ใหม่นะครับเลือก Spreadsheet ใหม่ อ่าเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมลักษณะมันเหมือนกับ Excel เลยนะครับเห็นไหม อ่านักเรียนก็สามารถพิมพ์ข้อความนะครับพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะครับ พิมพ์ข้อความลงไป ให้เหมือนกับใบงานเลยนะครับให้เหมือนกับใบงานพิมพ์ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ลองใส่สูตรได้นะครับนักเรียนก็ลองใส่ดู นักเรียนก็ลองใส่สูตรดูได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปก็ได้ ลองพิมพ์ไปเลยนะครับใช้ได้เหมือนกับ Excel นะครับใช้ในมือถือได้เนาะ ยังไงก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ เมื่อเรา ทำการเสร็จเรียบร้อยก็เช็คถูกนะครับ สามารถตั้งชื่อ Spreadsheet ได้นะครับนักเรียนก็ กดไปที่คำว่า Spreadsheet ไม่มีชื่อตรงนี้นะครับแล้วก็ พิมพ์ชื่อ Spreadsheet ลงไปนะครับ อ่าโอเค อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ